ขยี้ตาจนตาบอดมีอยู่จริงค่ะ ใครชอบขยี้ตาแม้จะรู้ว่ามันไม่ดีนะคะ ต้องดูเคสนี้เป็นตัวอย่าง คุณพี่ท่านนี้ชอบขยี้ตามาก ขยี้วันหนึ่งเนี่ยเกินสิบครั้ง ตอนแรกก็ไม่ได้มีอาการอะไร แต่จู่ๆวันหนึ่งก็มีอาการเคืองตาขึ้นมา ที่สำคัญคือตาดำเนี่ยเปลี่ยนเป็นกลายเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ทำให้มัวมองไม่เห็นเลยรีบไปหาหมอตา คุณหมอตาตกใจมากนะคะ เพราะว่ากระจกตาเนี่ยบวมมาก บอกเลยว่าต้องรีบส่งตัวต่อ ไม่งั้นมีโอกาสตาบอดได้ นี่คือภาวะกระจกตาบวมน้ำฉับพลันนะคะ เป็นผลจากโรคกระจกตาย้วย จริงๆโรคกระจกตาย้วยในช่วงแรกนะคะ ดูที่ตาเปล่าเนี่ยจะดูไม่ออกเลย ก็จะเป็นเหมือนคนตาปกติทั่วไป แต่คนไข้จะแค่มีสั้นแล้วก็เอียงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถ้ายังฝืนขยี้ตาต่อไปนะคะ เนื้อเยื่อข้างในกระจกตาจะฉีกขาด ทำให้น้ำซึมเข้าไปได้ ตาดำของเราจะกลายเป็นบวมน้ำแบบนี้มองไม่เห็น ซึ่งถ้าถึงขั้นนี้นะคะ การรักษาในตาข้างที่บวมแบบนี้ต้องเปลี่ยนกระจกตาเท่านั้น ใครที่ชอบขยี้ตาและหลังๆค่าสายตาเริ่มสั้นเอียงเยอะขึ้นเรื่อยๆ ต้องระวังรีบพบจักษุแพทย์นะคะ ขอบคุณคนไข้นะคะ และคุณภรรยาที่อนญาตให้หมอนำเคสมาแชร์ เพื่อเตือนภัยไม่ให้คนอื่นขยี้ตาต่อไปนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก Lasik หมอลูกเกด